สวัสดีทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube Saranae Share Wae แจ้งข่าว FC น้องไรอัลกาจบัณฑิต
Let's go!
จากโพสต์ล่าสุด Reels คลิปของเพจคุณแม่พี่ไรอัลกับน้องแพทริก ข้อความประกอบคลิปว่าเมื่อลูกชายชอบความท้าทาย #ไรอัลกาจบัณฑิตแอดมินเข้าไปรับชมรับฟังมาแล้วทุกคน ชมไปยิ้มไปครับ น้องไรอัลเสียงสูงเพราะมากครับทุกคน ในคลิปเป็นภาพบรรยากาศน้องร้องเสียงประชันกับคุณแม่ที่กำลังอุ้มลูกร้องเพลงเสียงสูงเอื้อนเสียงเพราะมากครับทุกคน เมื่อคุณแม่ร้องจบ น้องก็ร้องตามครับ เอื้อนเสียงประชันกันเพราะมากฟังเพลินครับทุกคน เมื่อฟังจบแอดมินก็อดไม่ได้ที่จะนึกถึงเพื่อนๆ FC และท่านผู้ชมทุกท่านเลยเก็บภาพบรรยากาศดังกล่าวมาฝากทุกท่าน ให้ได้รับชมรับฟังด้วยกันนะครับ พร้อมแล้วเราไปรับฟังด้วยกันเลยครับ
เดี๋ยวลองฟังเจ๊คนนี้เขาร้องนะ
Don't you worry about a thing.
อย่างเดือด ลองดู
Don't you worry about a thing.
ให้อารมณ์ความรู้สึกเหมือนไปนั่งฟังชมบรรยากาศบนดาดฟ้า เพลงเพราะจริงๆครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมรับฟังจนจบคลิปครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย